เจริญพรอาตมาพระครูปิยวรรณพิพัฒน์ อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้งดเหล้าเข้าพรรษา ได้ช่วยกัน พัฒนาตัวเองให้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นช่วงนี้ยุคโควิดยังไงก็ต้อง งด ลดและเลิกสุราไม่มั่วสุมไม่รวมตัว ทำชีวิตให้มีความสุขและมีสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนทำงานก่อนทำกิจกรรมอะไรขอให้มีสติ นะอยากให้ท่านได้ใช้ศีลศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยากให้ท่าน นึกในหลักของศีลห้าใช้ศีลห้าดำรงตนคงอยู่งดเหล้าเข้าพรรษางดสุราเมรัยต่างๆเพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ดีก็ขอเจริญพรทุกท่านโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนพรรษานี้ลดเหล้ากันเลิกเหล้ากันเจริญพร